สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมขณะนี้ท่านกำลังรับชมช่อง ILGR อยู่ผมหรือ ICELANDGAMERROCK นั่นเองครับผมก็คลิปนี้นะผมเป็นคลิปพิเศษนะผมเป็นคลิปแถมนะฮะจากคลิปที่แล้วนะฮะก็จริงๆผมก็อัดต่อเลยนะหลังจากที่ผมเพิ่งได้แรงค์ 1มาใหม่ๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเล่นให้ดูครับว่าถ้าเกิดผมเป็นแรงค์ 1เนี่ยผมจะเจอ killer ที่แบบว่าตึงขนาดไหนนะฮะ ก็ผมเนี่ยได้จัดของไปครับเหมือนเดิมครับผมเน้นปั่นไฟไวนะครับผมปั่นไฟแต่แรกเลยนะฮะ ไปกันเลยครับผม อุ้ยเจอกล่องแต่ว่ายังไม่เปิดดีกว่า เอ๊ะปั่นไฟตรงไหนดีนะ อุ้ย อู้อยู่ตรงนู้นอยู่นู้นด็อกเตอร์เหรอ เหมือนผมจะเห็นว่าเป็นด็อกเตอร์นะ ไม่ใช่ด็อกเตอร์ Trapper นี่หว่า เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะมาถึงก็เจอเลยอะโอ้โหแรงหนึ่งยังตึงเลยไม่นะไม่นะ เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนอุ้ยติดว่ะไม่นะ ไม่นะ ไม่นะไม่น่ามาเล่นเลย อุ้ยเชี่ยไม่ได้เอาไอ้นี่มาด้วยผมไม่ได้เอา perk คิวตัวเองมา วางแถบตรงนู้นว่ะ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว โหแล้วเครื่องมึงเสร็จตรงเนี้ยนะถามจริง เครื่องมันเสร็จตรงนี้เฉยเลยอะ นั่นไงนั่นไงตามกูแล้วไง ตามกูแล้วไงตามผมแล้วมันตามผมแล้ว ปิดไม้ ยังไงกระทืบกระทืบ มันกระทืบไม้แล้วคุณผู้ชมมันกระทืบไม้อุ้ยโทเทมอยู่นี่ ไปแล้ว โอเคมันอ้อมไปทางนู้นมันอ้อมไปทางนู้นหวังว่าจะไม่มีแถบตรงนี้นะหวังว่าจะไม่มีแถบตรงนี้นะถ้ามีจบเลยนะ คือดงทุ่งหญ้าเยอะมากอะคุณผู้ชมดงหญ้าเนี่ย โอ้ยอย่ายุ่งกับกูได้ไหมอะปล่อยผมไป โอ้มันขึ้นมาว่ะโอ้ยโอ้ยอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดวิ่งวิ่งวิ่งเอวิ่งเอวิ่งเอวิ่ง นั่นไงสวยงามเอาเพื่อนเลย โหนึกว่าจะไม่รอดแล้วเนี่ย เฮ้ย <laughs> เหนื่อยถอนหายใจแป๊บนึง อยากได้ที่อยู่จังเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเปิดกล่องตรงนู้นแล้วกัน Trapper เนี่ยถ้าเกิดเราเจอ Trapper ต้องคอยแบบว่ากดหน้าจอลงอ่ะแบบดูพื้นอ่ะแล้วก็ปรับจอให้สว่างๆนะฮะ ไม่งั้นเหยียบแถบขึ้นมาเป็นเรื่องเลยฮะเป็นเรื่องบอกเลย นั่นไงพูดไม่ขาดคำ <laughs> เรียบร้อยเห็นไหมเป็นเรื่องนะผมบอกไหมเป็นเรื่อง อีกต้อง3เครื่องเนี่ย แต่เขา stage 1อยู่ไม่เป็นไรอะยังไม่ซีเรียส อุ้ยอ๋อมีคนปลดแท็บ อย่าเพิ่งมาเครื่องนี้นะโหตอนนี้ทุกคนเจ็บหมดเลยนี่หว่า ไม่นะ เฮ้ยมาฮิวกันก่อนมาฮิวกันก่อนมา สวยงาม สวยงามมากๆ วันที่ฮิวเสร็จแล้วต้องกลับไปช่วยแล้วมั้งเนี่ย เอ้าเพื่อนโดนแล้วคุณโคโยตี้โคยูที คอลเลอร์ โอ้ย ยังฮิวไม่เสร็จเลยอ่ะ มันล่าเพื่อนคนนั้นว่ะ โถ่เอ้ย เมื่อกี้ฮิวจะเสร็จแล้วว่ะเอาแมวเด้ง หมายความว่าไงเอาไม่เด้งละ เฮ้ยแต่เครื่องนั้นจะเสร็จแล้วนี่ว่ะ ผมกลัวแถบแถวนี้จังเลยอ่ะเหมือนผมเห็นเขาวางแถบอยู่แถวๆเนี้ย อยู่นู้นสวยงาม ไปแล้วโว้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมืดมากเลยอะ <laughs> แล้วก็มีทุ่งหญ้าเต็มหมดเลยอะ <laughs> ผมโคตรเกลียดทุ่งหญ้า คอยดูฮะ นั่นไงนั่นไงโหย คิดว่าฉันจะไม่รู้เหรอฮะ ตรงนี้มีไหมไม่มีไม่มี เดี๋ยวค่อยว่ากันผมลงไปเปิดกล่องข้างล่างก่อน เพราะว่าถ้าเกิดผมปลดล็อกตอนนี้มันจะแจ้งเตือน killer นะฮะ โหเพื่อนล้มเลยเหรอลิกุทีมลิกุล้ม ขอกล่องพยาบาลได้ไหมของกล่องพยาบาลของกล่องพยาบาล จะได้อะไรอะ แมป ขอบคุณครับผมอยากได้กล่องพยาบาลอะ <laughs> น้ำตาแทบไหล งั้นเดี๋ยวจังหวะนี้ผมไปปลดแถบก่อนไปไม่งั้นเดี๋ยวคนวิ่งมาจู้มาแถวนี้เป็นเรื่องเลยเป็นเรื่อง อุ้ย เออ เนี่ยผมว่าแล้วว่าแถบมันต้องอยู่มันต้องวางส่วนใหญ่เขาจะชอบวางอย่างนั้นเลยฮะวางดักประตูอะ เพราะมันเข้ามันก็เป็นช่องเล็กๆอะมันยังไงเหยียบมันก็มีโอกาสโดนสูงอะ ผมกลัวโดนแถบจังเลยอะ ผมพยายามมองหาแถบอยู่นะซึ่งผมยังมองไม่เห็น ผมมี Borrowed Time นะผมมี Borrowed Time มาเรามีฮิวกันมา เอาเพื่อนโอ้โดนโมลีแน่เลยอ่ะ ผมว่าโดนโมลีเว้ยเพราะว่าผมเห็นว่า ตอนที่มันขึ้นหน้า offering อ่ะมันปิดอยู่ offering หนึ่งอ่ะผมคาดว่าคงเป็นโมลีอ่ะ ต้องช่วยกันหิวอ่ะจังหวะเนี้ย ดีนะที่เราอยู่ด้วยกันอ่ะ คิวกูด้วยหูใจเต้น มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น มันมาแล้วมันมาแล้วปล่อยปล่อยดิปิด ไม่ โถ่เอ้ยผมไม่ได้ดู ไม่นะ ผมลืมดูอ่ะผมปิดไม้ไปก่อนเลย โหย หุ้ยดีนะผมยังไม่เคยโดนแขวนนี่ว่ะโหไม่งั้นผมโดนโมลีแล้ว เฮ้ยผมพลาดจริงผมพลาดจริงลืมดู เนี่ยใจร้อนใจร้อนปิดไม้เนี่ย คือผมไม่เห็นว่ามันวิ่งไปทางนั้นอ่ะแบบผมไม่ได้ดูอ่ะ โอ้โหเพื่อนแตกอีกคนนึงก็อยู่ไกลใช่อย่าบอกว่ามาปลดผมตรงเนี้ย ไม่ได้เนี่ย โอ้โหปลดช้าด้วย ขอบคุณครับ โอ้อย่างแย่เลยอ่ะ <laughs> เนี่ยอย่างเมื่อกี้ไม่ควรจะปลดนะเว้ยแบบ อย่างน้อยผมสเตนหนึ่งอ่ะมันยังพอมีเวลาให้ยื้ออยู่อ่ะ โหดีนะที่คนนี้มาช่วยอ่ะ ถ้าเกิดผมล้มอีกทีต้องโดนโมลี่อ่ะ คนนั้นให้คนนั้นจู้ไปก่อน เสร็จแล้วไปที่อื่นไหมไปที่อื่นเถอะ นะไปที่อื่นเถอะ ขอร้องไปที่อื่นเถอะ เขาตามผมไหมอ่ะ เขาหายไปเลยอ่ะ เพื่อนหายไปไหนอ่ะ อุ้ย เชื้ออยู่นู้น โถเอ้ย ผมว่าผมเพิ่งปลดแถบตรงนั้นไปนะ killer คงไปกลางแหละคงไปกลางใหม่ <laughs> ใต้ดินมั้น่ะอย่าบอกว่าใต้ดินอ่ะ โอ้โมลิ ฆาตกรใจร้ายจังเลยอ่ะ กองพยาบาล โอ้ยขอบคุณพระเจ้า สวรรค์ทรงโปรด โหตอนนี้โชคดีได้กล่องพยาบาลเนี่ยไม่งั้นเป็นเรื่องเลยเป็นเรื่อง ขอกูฮิวก่อนขอกูฮิวเสร็จก่อนได้ไหมอะ โอเคโอเคโอเคเขาไปทางนู้นงั้นผมไปทางนี้ เอ๋แมวเด้ง เอ๋แมวเด้งแมวหายแมวเด้งแมวเด้งไม่หายไม่หาย โอเคโอเคเขาไม่ได้ตามเขาไม่ได้ตาม คือผมต้องระแวงแถบด้วยประเด็นแหละแบบเป็น killer ที่เล่นแล้วมันไม่เหมือนตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ยังแบบยังวิ่งได้แบบไปทั่วเลยอะ อย่างนี้คือแบบต้องคอยระแวงอะ อุ๊ยกล่องหมดแล้วนี่ว่ะ เฮ้ย หมดยังไม่หมดสวยงามขอบคุณใครก็ตามที่มาเปิดกล่องทิ้งไว้นะฮะ สวยงามปั่นไวมากๆอีกต้อง2เครื่องเนี่ย ผมขอแค่แรงไม่ลดก็พอนะตาเนี้ย <laughs> อุตส่าห์ได้แรง1แล้วผมขอแรงไม่ลดนะ <laughs> สวยงามไม่เห็น killer น่าจะอยู่แถวฟีกแถวซีกนู้นนะฮะ <laughs> โอ้ยลิ้น killer น่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ถือว่าสวยงามนะฮะสวยงาม โอ้สุดยอดไปเลย โอ้ยอย่าหยุดดี โหไม่นะ คือนิ้วมันนั่นน่ะนิ้วมันเลื่อนหลุดออกนอกจออะนอกขอบอะ โอ้อย่างน้อยก็ดีนะเขาไม่ตามผมอะ คือแบบมันวิ่งได้ไม่อันนั้นเลยอะแบบไม่อิสระเลยอะผมต้องมองพื้นตลอดเลยเนี่ย อันนี้คือแมปสินะแมปที่ผมทิ้งไว้ตอนแรกเอามาเปิดมา มีคอยวางแถบไหมอะไม่เห็นแถบจัดไป โหเมื่อกี้เครื่องเมื่อกี้จะเสร็จแล้วอะ ตานี้นานมากนะฮะ <laughs> ยื้อไปยื้อก็มานะฮะ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว สวยงามลิกุอย่าเพิ่งล้มนะลิกุ แถวนี้มีเครื่องไหมอ่ะโอ้ยมีเครื่องตรงนู้นมีเครื่องตรงนู้น เฮ้ยเขายังวางแถบอยู่เลยอ่ะ อุ้ย บูธอะไรเฮ้ยลิกุลิกุโดนแขวนเนี่ยผมจำไม่ได้ โอ้ยเนี่ยพอปลดคุกเราก็เจ็บเนี่ย แต่ไม่ปลดก็ไม่ได้ไง เขาฆ่าลิกุป่าวะไม่ฆ่าไม่ฆ่าผมว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องมาแถวๆนี้ ผมว่าผมอ้อมไปช่วยลิกุดีกว่านะฮะ หวังว่าผมจะไม่เหยียบแถบซะก่อนนะไม่งั้นก็จบนะฮะไม่งั้นก็เกมนะฮะถ้าผมเหยียบแถบก่อนเนี่ย ผมว่าเขาต้องไปตรงที่ผม คือผมกลัวเหยียบแถบโอ้โหเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้แถบดักอีกแล้วอะ ผมกลัวเหยียบแถบมากเลยอะ สวยงาม ผมจะพยายามกลับไปซ่อมซีกนู้นนะมันจะได้แบบกระจายโซนกันหน่อยนะฮะ มีเครื่องปั่นตรง อุ้ยเพื่อน เมื่อกี้เห็นไอ้นี่ด้วยโทเทมไฟอะ โทเทมไฟอยู่ตรงนู้นเนี่ย เพื่อนต้อง recover ตัวเองไปก่อนนะ มันเห็นผมไหมอะ โหยากมากเลยอะ โทเทมไฟก็อยู่นู้นด้วย ทำไมเขาต้องเดินมาท่อนซูมด้วย เหมือนเขาเฝ้าอะ เหมือนเขาแคมป์อะ อยู่นู่นน่ะเห็นไหมโหเขาแคมป์อะ ยากอะโหต้องเอาตัวรอดแล้วอะไม่ยากแล้วไม่ได้แล้ว ต้องฉีกออกต้องฉีกออก ผมมี Dead Hard ผมมี Dead Hard ผมมี Dead Hard โหไม้หมดไม้หมดไม้หมดอดล้างตูดไม้หมดอดล้างตูด เอ้าเสียงเงียบเฉยเลยมันไม่เอาผมแล้วเหรอ อยู่นู้นอยู่นู้น มันจะเอาผมไม่ได้ว่ะช่วยไม่ได้เลยอ่ะ โหตายแล้วผมหนีมาผิดที่ว่ะผมหนีมาผิดที่ว่ะ ยังไงอะ ยังไงอะจังหวะนี้ต้องออกแล้วอะจังหวะนี้ต้องออกแล้วอะ เฮ้ย Dead Hard หนึ่ง step ปีนปีนปีนออกไปแล้วออกไปแล้ว โดนได้ไงวะ โหยยากยาก โดนโมลิปะเนี่ยนั่นไง โอ้โห โอ้โห ฟันจุ๊บจับจุ๊บจับ ช่วยยากอะ ช่วยลิกุยากอะมันแบบมันวนๆอย่างเดียวเลยอะ โอ้โห16,000เฮ้ยแรงลดไหมอะ เฮ้ย <laughs> ยังจะมีบวกหนึ่งได้อีกเหรอ <laughs> แรงหนึ่งบวกหนึ่ง สวยงามผมนึกว่าแรงหนึ่งตันแล้วนะเนี่ย โอ้ level up ด้วย อ่ะก็สำหรับคลิปพิเศษนะก็สำหรับคลิปที่ว่าถ้าเกิดผมเล่นเป็น sur rank หนึ่งเนี่ยจะเจอ killer ตึงขนาดไหนอ่ะ ก็ตึงขนาดนั้นนะ <laughs> ก็ตึงอยู่นะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมสำหรับวันนี้เราพอแค่นี้ครับสวัสดีครับผม